ดูอย่างพี่ปูที่ขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาวิ่ง มาราธอน400นะ วิ่งด้วย วิ่งทั้งเดือน ลงแข่งกัน
ใส่ปี๊บเลยใส่ปี๊บ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ NT Rider นะจ๊ะ วันนี้เราก็ ไปทริปกันครับ มีทริปกันครับ เราจะไปเพชรบูรณ์ฮะ เหมือนเดิม เพชรบูรณ์อีกแล้ว ก็เป้าหมายของเราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ วันนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าเขาค้อก่อน แล้วไปขี่รถวนเล่นฮะ เป็นวันที่3ฮะวันนี้เป็นวันที่3ธันวาคม2565นะจ๊ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ขอมาออกทริปหน่อยเนาะ ไม่ได้ออกทริปนานเลย หลายคนก็คงจะคิดถึงช่องเรามั่งแหละ อากาศเย็นฮะ มาเช้า วันนี้ก็มาเช้าอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะ บึงสามพันเหรอ อีก80กิโลก็จะถึงตัวเพชรบูรณ์แล้วเนาะ ไม่ไกลละ แต่ว่าโอ้โห นี่กี่โมงไง 8โมง แดดเปรี้ยงเลย แดดออกไวฮะ แต่อากาศเย็นนะ อากาศเย็นมากครับผม โอ้ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเพชรบูรณ์แล้วเนาะ เหลืออีก 20 กิโล จากนี้ไปก็จะถึงเพชรบูรณ์ แต่ว่าเราคงไม่เข้าหรอกเหมือนเดิมฮะ เลี่ยงเมือง แล้วก็ไปขึ้นทางเขาค้อเนาะ วันนี้เดี๋ยว ขี่รถเล่นเขาค้อก็คือไปหาอะไรกินก่อนที่ แถววัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว โอเคครับ จากนี้ก็ไปเขาค้อก็ประมาณ 40 กิโล 45 กิโล ก็จะถึงตัวเขาค้อแล้ว แล้วก็ วันนี้วางแผนไว้ว่า ขี่รถเล่นแล้วก็หาอะไรกินที่นั่น แล้วค่อยไปที่ภูทับเบิก ยังไงซะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ สิ้นสุดที่ภูทับเบิกครับ โอเคครับตอนนี้ก็เติมน้ำมันถังที่3 <laughs> ถังที่3เติมเรื่อยครับยุบก็เติมถ้าเข้าปั๊มก็จะเติมนะพัก3รอบเนาะ ตอนนี้ก็ค่าน้ำมันไปทั้งหมด7 400 300 300 6,000พอดี <laughs> รถมันกินน้ำมันหรือน้ำมันมันแพงวะ <laughs> ครับไปต่อฮะ โอ้วันนี้รถเยอะมากนะ เป็นวันหยุดหลายวันนะ โอ้โหรถเข้ามาแถวนี้เยอะ เขาค้อ เนี่ยฮะ ข้างหน้านี้ก็คือทางขึ้นพระตำหนักแล้วนะ เขาค้อโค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  กับการมาเยือนลมหนาวที่ เขาว่าไม่หนาว <laughs> โอ้โหกวดลอย อันตราย โอ้โหอยู่ในเขาค้อแล้วเย็นมาก ต้องระวังด้วย เราสนุกกับมันอย่างเดียวไม่ได้อะเส้นทางเราต้องระวังมันทุกย่างก้าว ชวนหลงไหลก็จริงนะโค้งพวกนี้แต่แม่งอันตราย โค้งปุ๊บแล้วก็หักศอกต่ออีกทอดหนึ่ง เนี่ย บางทีเราใส่เต็มไม่ได้นะเราต้อง
ไอ้ตรงนี้เป็น MTCBI อะ
วิเคราะห์ ไม่ใช่ เนี่ยโค้งเงี้ยวิสัยทัศน์เราดีเรามองไกลๆไม่เห็นเรา ฝ่าตรงเข้าไปเลย เรารู้ว่าไม่มีรถสวน เพราะอย่างมอเตอร์ไซค์วิสัยทัศน์มันจะเห็นกว้างกว่ามันจะเห็นสูงกว่า engine ช่วย ในกรณีที่ขึ้นทางชันๆแบบนี้นะ ก็คือว่าเนี่ยมองเห็นว่าเป็นทางชันเลยแหละในกล้องมันอาจจะดูไม่ชันนะ แต่ใน เนี่ยของจริงแม่งชันมาก ในการดันขึ้นเนินชันๆอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ที่ เราขี่รถพวกทัวริงอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าหน้ามันเริ่มลอยหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปเช็คลมยางด่วน แสดงว่าลมยางเราบางเกินไป เลือกไลน์ให้ถูกนะ out in out เนี่ยเข้าแล้วบานออก ออกนอก ชิดใน แล้วบานออก ฮะนี่เป็น step นะง่ายๆแล้วก็พยายามบังคับ ให้ตัวเองอยู่ในลายของตัวเองนะอย่าไปวิ่งตัดลายฮะ บนถนนจริงมันอันตรายมากฮะ ไอของพวกนั้นเขาเอาไว้ใช้ในสนามกันเนาะโอ้โหสตรอเบอรี่เต็มเลย ได้เจอหนาวแล้วนะ หนาวแล้วครับได้เจอหนาวแล้วเว้ย <laughs> engine ลงปล่อย ขวาสลับเข้าในบานออกแล้วก็ดันคันเร่ง พื้นฐานง่ายๆฮะ หลักๆเลยไปฝึกก็คือการใช้ engine แล้วก็การคุมคันเร่ง ฮะ เนี่ยวิ่งมานับได้เลยนะใช้เบรกกี่ครั้ง <laughs> ไม่ถึง10โอเคนะ แล้วตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวเขาค้อ นะ หนาวอ่ะ <laughs> ยังไงได้มาเจอลมหนาวสมใจไหม สมใจละ เย็นสบายมากเลย ระหว่างที่เราขี่รถกันมาแล้วโอ้โห กองถ่ายช่างภาพเยอะมาก นะ ในเส้นเขาค้อนะยังไม่ได้ไปถึงเส้นรูทเลย ไม่รู้ว่าเพจอะไรมั่ง
โต้กับอะไรนะ24แอบถ่าย24นะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อเดี๋ยวจะ หาอะไรกินละ เดี๋ยวจะขึ้นไปหากาแฟกินที่พิโนลาเต้ครับผม โอ เค ดูชุดมากัน <laughs> ชุดโคตร racing เลย <laughs> ไม่ใช่ touring โอเค โอเคไปแล้วนะ โอ้วิวสวยครับเขาค้อ ก็เขาเตรียมจัดงานแล้วแหละงาน เดี๋ยวก็จะมีงานประจำปีเขางานปีใหม่เลยนะแถวนี้ก็จะเริ่ม จัด งานจัดบูธจัดอะไรพวกนี้ อากาศดีมากเลย แล้วก็ลมเย็นแล้วก็หนาวด้วย นี่ดิ หนีจากกรุงเทพมาต้องมาเจออะไรแบบนี้ชอบ ฮะ จากนี้เราก็จะ วิ่งตัด ผ่านไปรษณีย์เขาค้อเนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ย ที่คนมากางเต็นท์กันเยอะๆนะเราก็เคยมากางแล้วเนาะ ไปหาดูได้ใน EP เก่าๆ ก็เราจะวิ่งตัดเส้นนี้ไปออกแคมป์สนเลย แล้วก็ คราวนี้ก็จะวนขึ้นไปทางนู้นละ แล้วขากลับก็จะออกอีกทางหนึ่งนะฮะ ก็จะให้มันเป็นลูปอย่างนี้ในการมาเที่ยวครั้งนี้ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า เมื่อก่อนมันชื่อว่าตักมอไม่ใช่มันก็ใช้ชื่อตักมออยู่นะ
ใช่
ข้างหน้าเรานี่เองพี่โนลาเต้จ้า ไม่ได้มากินนานแล้วเนาะ ขี่รถผ่าน <laughs> บนนี้มองเห็นหมดเลยนะรู้12เห็นอะไรหมดเลย แป๊บนึงนะลานจอดรถเข้าทางไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว
โรงแรมวิโนลาเต้โฮเทล
ขวามือนี่ไงจอดรถ จะมีที่ให้จอดไหมเนี่ย อ้าวเขาบอกจักรยานยนต์เรามอเตอร์ไซค์จอดได้ไหม
เรียน
โอเค
เนี่ย ห่างมันหน่อยก็ได้นะเวลาเขาจะแบบออกไป
เข้าใจอยู่ อุ๊ย เนี่ยไอ้ฝุ่นหาอย่างเงี้ยแม่งทำลื่น เนี่ยเราก็มาถึง พี่โนลาเต้แล้วเนาะโอเคมีโรงแรมด้วยเดี๋ยวนี้ ก็จะดูวุ่นวายนิดนึง รถคน แต่ก็ทำใหญ่กว่าเดิมนะทำใหญ่ขึ้นมาก ที่หายแล้วคาเฟ่มันอยู่ตรงไหนวะ เมื่อก่อนมันจะเดินเข้าทางนู้น แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่พี่โนลาเต้นะแวะมาทานอะไรก่อนตอนนี้แม่บ้านก็ไปสั่งอาหารอยู่ฮะไปสั่งกาแฟสั่งอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็ดีครับผมเสียงเดียวแดดแรงไปหน่อยแต่พออยู่ในร่มเนี่ยหนาวนะหนาวเลย เดี๋ยวว่า พอเรากินอะไรตรงนี้เราก็จะออกจากนี้แล้วก็วิ่งเส้นรูท12แล้วก็ไปตัดเข้า ภูทับเบิกครับ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็ลงมาจากพี่โนราเต้นะมันก็ 11 โมงยัง <laughs> นั่งชิลไปนิดนึงก็ตอนนี้เราก็มานี่ฮะร้านข้าวแกง เขาบอกข้าวแกงหลักสิบวิวหลักล้าน เราก็มากินที่นี่บ่อยนะ
ดีเซเว่นพ่อ
เปิดบลูทูธ ตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้เที่ยงกว่าแล้ว เที่ยงกว่าแล้วฮะแล้วเราก็กำลังผ่านวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นธรรมดาของที่นี่ฮะก็คนเยอะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ และยิ่งวันนี้นะวันหยุดยาวด้วยซึ่ง เราไม่รู้ว่ามันคือวันหยุดยาวไง เดี๋ยวเราจะลงทางนี้นะ เข้ารูท12แล้วก็ไปนู่นเลยภูทับเบิก ภาพ มีอีกแล้วเหรอ เพจไหนบ้างวะเนี่ย ครับ
ไปนะแพะ พระ
อันนี้99โฟโต้นี่ก็99โฟโต้
เออเดี๋ยว
เห็นไหม
เดี๋ยว
99โฟโต้ เป็นอาชีพไปแล้ว อย่าลืมนะชุดหนึ่ง300 บาท โอ้โหดู มุมนี้สวยมาก
นี่ไงเขาไปถ่ายแล้ว
ไม่ไปร้อน คือถ้ามันเป็นร่มอ่ะจะเข้าไปถ่ายอยู่ แดดไม่ไหว
เราจะจำชื่อไอ้นี่มันได้ไหมเนี่ยชื่ออะไรนะ
สู้ไหม
ไม่สู้
แม่งชันมากอะ เดินมาเหงื่อท่วมเลยจากเย็นๆ เหงื่อออกแล้ว ไอ้พวกมึงไปทีหลังอ่ะมันไม่ใช่แล้ว มันแบบเขาทำมาใหม่แล้วแต่พวกกูไปเนี่ยแบบ อะไรนะสายไฟยังพาดอยู่เลยอะไร ใช่ไหม คลาสสิก อะไรที่แบบ